แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 26 กรกฎาคม 2567 มาอัปเดตเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ล่าสุดมาดูกันว่าพระสงฆ์มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดก็ต้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดนายภูมิธรรมแจ้งแล้วนะคะว่าพระสงฆ์มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมเผยเหตุผลผู้ป่วยติดเตียง ใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตนได้นะคะ โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุถึงโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะว่า พระสงฆ์ถือเป็นพลเมืองได้สิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตตามโครงการ เช่นเดียวกับผู้ป่วยติดเตียงก็มีสิทธิ์ได้รับตามปกติ โดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ซึ่งเป็นเลขประจำตัวบุคคลอยู่แล้ว โดยจะมีการเปิดลงทะเบียนในครั้งที่ 2 และจะมีการแถลงข่าวในรายละเอียดถัดไป ให้ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอันว่ารู้แล้วนะคะว่าพระสงฆ์ได้รับสิทธินี้หรือไม่ มาดูไทม์ไลน์การลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ประชาชนจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ในวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 67 กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน โดยจะมีการประกาศรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอติดตามนะคะ ในวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม 67 กลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าลงทะเบียนวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ทั้งนี้นะคะ จะประกาศผล และเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านหรือไม่ผ่านคุณสมบัติพร้อมกัน ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 67 และจะเปิดให้มีการใช้จ่ายในไตรมาส 4 ปี 67 นี้นะคะ อัปเดตนะคะสำหรับพระสงฆ์มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทหรือไม่มีคำตอบในคลิปนี้นะคะ